สวัสดีครับ ศูนย์อนามัยที่สี่นะครับ วันนี้เรามาพบกับครัวระวังหลังนะครับ กับเมนูง่ายๆนะครับ เมนูเพื่อสุขภาพนะครับผมเป็นแกงเลียงกุ้งสดนะครับ หรือว่าแกงเลียงเพื่อสุขภาพนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะทำอาหารเราควรที่จะไปล้างมือกันก่อนครับผมไปเลยครับ
ลำดับแรกนำกุ้งลวกในน้ำเดือดนะครับ ต่อด้วยการเด็ดผักจากที่เราได้จากสวนนะครับ เช่นใบตำลึง ใบผักหวานป่านะครับ แล้วก็ใบแมงลักนะครับ ลำดับต่อไปก็เราก็จะหั่นบวบนะครับ แล้วก็หั่นฟักทองของเรานะครับ พร้อมปรุงนะครับ ตำพริกแกงนะครับ เราก็จะมีพริกไทย เกลือ กระชาย หอมแดงนะครับ กุ้งแห้งนะครับที่แช่น้ำ กะปินะครับ และใส่กุ้งสดที่เราลวกไว้ พร้อมลุยแล้วนะครับ ก็ตั้งน้ำนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็รอสักครู่ พอน้ำเดือดนะครับ เราก็ใส่ผักที่สุกยากนะครับ ก็คือฟักทองนะครับ ที่สุกยากนะครับ ต่อด้วยนะครับ บวบนะครับ รอสักครู่นะครับ พอเห็นว่าเริ่มน้ำเดือดนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอม ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆนะครับ ใส่ผักนะครับ เช่นใบตำลึง ผักหวานนะครับ แล้วก็ใบแมงลักนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ ต่อด้วยกุ้งที่เราลวกไว้นะครับ คนปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำปลานะครับ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะครับ เพราะว่าเราใส่เกลือตอนพริกแกงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้เมนูแกงเลียงกุ้งสดนะครับ เป็นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ใช้ผักในครัวเรือนของเราเป็นเมนูง่ายๆนะครับ สูตรระวังหลังนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็พบกับเมนูหน้าของสูตรระวังหลังของศูนย์อนามัยที่สี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ